อ่ะ วันนี้ พี่ก็ มาเล่าเกี่ยวกับ ประสบการณ์เฉียดตายของพี่บ้าง ซึ่ง ก็จะได้เห็น ความมหัศจรรย์ ของลิขิต คือพี่กำลังบอกว่า คนเรา ถ้าไม่ถึงเวลาตาย ทำยังไง มันก็ไม่ตายพี่น้อง ครั้งแรกสุดเลย ตอนนั้น อยู่ตรงข้ามกับ เดอะมอลล์บางกะปิ และทีนี้ ตอนนั้น เขาก็ไม่ได้ สร้างสะพานลอย ข้าม ฟากพี่น้อง พี่ก็ ตัดสินใจ เดิน เพราะว่าเออคิดว่า มัน คงจะ น่าจะทันไฟแดง แต่ปรากฏว่า พี่ เดินข้ามฟาก ไปแล้วถึงเกาะกลางถนน รถก็จะสวนกลับ ปรากฏว่า พี่ก็เห็นว่าเออข้างหน้าติดไฟไฟแดงอยู่ ก็น่าจะทัน ปรากฏว่า พอพี่ เดินวิ่งมาได้กลางถนน ก็ต้องรีบวิ่ง ตอนนั้นขายังไม่หัก ถ้าขาหักนี่ พี่ เรียบร้อยไปแล้วแน่นอน ก็วิ่งไปตัดหน้า รถสิบล้อนิดเดียว และพี่ก็รอด อย่างหวุดหวิด ครั้งที่สอง ตรง ถนนไอ้สะพานพระปกเกล้าพี่น้อง ตอนนั้นพี่ก็ เดินขึ้นสะพาน ปกติตรงนั้นจะไม่มีใครข้ามสะพาน แต่ว่า วันนั้นพี่ก็ใช้ทาง แล้วก็ปรากฏว่าพอมันขึ้นมาเป็นทางโค้ง รถก็ไม่เห็น จนกระทั่งว่า พอ ขึ้นมา เป็นรถเป็นรถเก๋ง ก็จะชนพี่อีกแล้วพี่น้อง ครั้งนั้น พี่ก็ รอดมาได้พี่น้อง และครั้งที่สาม ก็ ตอนที่พี่ นั่ง ไอ้ รถจักรยานยนต์ มอเตอร์ไซค์รับจ้าง ตอนนั้นไปหาแม่ แล้วก็ นั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ไอ้ ตรงไอ้สถานีพญาไทที่พี่ นั่งรถผ่านบ่อยๆนี่แหละพี่น้อง ตรงนั้นเลยพี่น้องเอ๋ย ก็มี รถไฟเขาปล่อยนะพี่น้อง แต่ว่าไอ้ รถมอเตอร์ไซค์ก็ไปขับตัดหน้า รถไฟ ระยะกระชั้นชิด พี่ก็ไม่รู้ทำยังไงตอนแรกคิดว่าจะกระโดดลงเอ๊ะแต่พี่ดูแล้วว่าไม่น่าทัน พี่ก็เลยแข็งใจ นั่งรถไปต่อ ครั้งนั้นก็ รอดอีกแล้วพี่น้อง และครั้งที่สี่ ครั้งที่สี่นี้เองพี่น้อง เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้ว ตอนนั้นพี่ อยู่สถานีรถไฟบางปะอิน แล้วก็ ฟังแต่ว่า นายสถานีประกาศ ว่ารถขบวน สองสามสี่ เข้าแล้ว แต่ไม่ได้ดูว่า ตรงนั้น มีรถไฟขบวน สองศูนย์เก้า วิ่งมาด้วย และ ครั้งนั้น พี่ก็เดินตัดหน้ารถไฟ ระยะกระชั้นชิด ก็ รอดมาอีกพี่น้อง ประสบการณ์เฉียดตายของพี่ ที่เล่ามาทั้งหมด ก็ มาโยงถึงเรื่องอำนาจ แห่งพรหมลิขิตก็คือพี่จะบอกว่า คนเราเมื่อไม่ถึงเวลาตาย มันก็ตายไม่ได้จริงๆนะพี่น้องตายยากตายเย็นพี่น้อง มันเป็นแบบนี้ เรื่องนี้ พี่ก็ไม่เคยเอามาเล่า ในวิดีโอ มีแต่ เล่า เฉพาะรถไฟขบวนสองศูนย์เก้าครั้งเดียว ทั้งหมดนี้ที่พี่เล่ามา สามครั้งแรก ขาพี่ยังไม่หัก แต่ว่า ครั้งสุดท้ายขาหักแล้ว คนเราพี่น้อง ถ้ามันจะรอดมันก็รอดได้พี่น้อง บางคน ก็ ตายง่ายๆพี่น้อง แค่กินไก่ ติดคอตายพี่น้อง มันก็เรียกว่า แล้วแต่ว่า ดวงคนเรา มันยังไม่ถึงคาด ฉะนั้น วิธีการแก้ ก็คือต้องขยันทำสมาธิบ่อยๆและ เดี๋ยวมันก็จะแก้ได้เอง แต่พี่ ก็ได้พิสูจน์มาแล้วหลายครั้ง เหมือนกับว่าพี่ จะต้องมาทำอะไรสักอย่างบนโลกมนุษย์เนี่ย สมัยก่อนพี่ก็ไม่เข้าใจ ว่าเออ ทำไม เรา รอดจาก เหตุการณ์อันตราย มาครั้งแล้วครั้งเล่า พอพี่มาทำสมาธิ แล้วก็มาถึงตอนนี้ ก็เข้าใจเลยพี่น้องว่ามิน่าละ พี่ มาทำงาน หน้าที่ รักษา คือ เรียกว่า ทำแทน พระศรีอาน ระหว่างนั้นเถอะพี่น้อง และ ตอนนี้ พี่ก็ได้ส่งมอบอำนาจนั้น ให้กับจุกไปเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นั่นคือ เหมือนกับที่พี่รู้ ว่าเออต่อไปจะเป็นอย่างไร และ ทำไมถึงเป็นเช่นนั้น ทุกอย่าง มันต้องมีประสบการณ์ ที่จะเรียกว่า แทบจะหา ใน คนคนเดียวเนี่ยพี่น้องยาก แม้แต่ประสบการณ์ในการตายเอง พี่ยังตายตั้ง นับไม่ถ้วนครั้ง สามสี่ครั้งได้พี่น้อง ตายจริงๆนะพี่น้อง ในชาตินี้ล่ะ เพื่อที่จะได้มีประสบการณ์โดยการมาเล่าให้ พี่น้องได้ฟัง ฉะนั้น มีทั้งประสบการณ์ ที่เรียกว่าเฉียดตายมาหลายครั้ง รู้สึกว่า พี่เคยไปเล่าให้ คุณครูที่โรงเรียนเซนต์จอห์นฟังนี่แหละพี่น้อง ครูเขาก็บอกว่า เออ มันก็มีลักษณะเหมือนแบบพี่อย่างหนึ่งคือมีประสบการณ์เฉียดตาย หลายครั้ง และ เขาก็ตายจริงๆ ในครั้งสุดท้าย แต่พี่ก็ยังรอดมาอยู่ นั่นก็คือ พี่ก็ รอดมาก็มาทำหน้าที่ ก็เหมือนกับพ่อพี่ก็เหมือนกัน ตอนนั้นพ่อ นั่งรถ แล้วก็ มีคนขับรถให้ และ รถพ่อ ก็ ไปชนกับสิบล้อ ปรากฏว่า อาการสาหัสเลยพี่น้อง แต่ก็ ไม่ตายพี่น้อง เรื่องนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็ เรื่องพ่อในพี่น้อง ก็ถูกลิขิตไว้ในชีวิตพี่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง คือหมายความว่า ถ้าพ่อจะตาย พี่ต้องตายก่อน พ่อก็จะมีเรี่ยวมีแรงในการ หาเงินมาให้พี่ได้ใช้ไปตลอดชีวิตนั่นแหละ ก็ประมาณนี้ ฉะนั้น เมื่อเขาลิขิตมาให้พี่ทำอะไร พี่ก็ทำไปตามนั้นเรียบร้อยแล้ว ถึงเวลา เดี๋ยวก็ เรียกว่า รู้เองเห็นเอง ก็เหมือนกับพี่ที่รู้แล้วว่า รู้มาตั้งแต่สมัยสิบปีที่แล้วประมาณตั้งแต่ ตอนที่พี่ เป็นเทพใหม่ๆพี่น้องยี่สิบปีได้แล้วมั้งพี่น้อง ว่าพี่ เป็นตัวสำรอง ของพระศรีอาน ก็คือต้องรอให้คนมาเกิด เป็นพระศรีอานก่อน ซึ่ง พี่ก็ได้รู้แล้วว่าที่แท้ ก็เป็นเพื่อนพี่ ที่ เป็นลูกหม้อพี่เองนะพี่น้อง ฝึกไปฝึกมา จนเขา ได้เป็นพระพุทธเจ้า ส่วนพี่ ก็คงไป ทำในหน้าที่ของพระศิวะ แทนพระศิวะ อีกทีหนึ่ง หลังจากที่พี่ได้กำจัดพระศิวะไปแล้ว ทุกอย่าง ต้องใช้เวลา ในการ ที่จะ มองให้เห็น เหตุการณ์บางทีมันยังมาไม่ถึง ก็ คาดเดาไปไม่ได้ ต้องรอเวลาให้มันถึงก่อน และมันก็เป็นไป ตามลิขิต เช่น อย่างนี้พี่เล่าให้ฟังว่า มันก็ไม่แน่ว่า พี่ อาจจะ ได้ทำงาน ไลฟ์สด อย่างเดียว เพราะต่อไป พี่ก็ คงจะได้ไปอยู่สุราษฎร์ อันนี้ พี่ก็ เรียกว่าแนวโน้มมันเป็นแบบนี้ เวลาจริง มันเป็นอย่างไร พี่ก็ไม่รู้ เพราะมันยังมาไม่ถึง ตอนนี้ก็อยู่กรุงเทพก็ ไลฟ์สดไปได้เรื่อยๆแล้วก็เรื่องนั่งรถเมล์รถไฟ ก็ไม่ต้องเป็นห่วงพี่น้อง โควิดมา เป็นแบบนี้ก็ไม่ได้นั่งแน่นอน อาจจะ อยู่ไปถึงนู่น สิ้นปี พอสิ้นปีปุ๊บ พี่ก็ต้องย้ายไปสุราษฎร์ ตาม ที่ผู้ใหญ่บอก ซึ่งพี่ก็ ทำใจแล้วล่ะว่า โอเค มันเป็นแบบนี้ เพราะฉะนั้น มันก็ต้องดูต่อไป คือใช้จินตนาการไปคิด มันก็คิดไม่ได้ จนกว่า มันจะเกิดเหตุการณ์ขึ้น เอาล่ะพี่น้อง วันนี้ พี่ก็ขอบรรยายเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ก็สวัสดีครับ